สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หรือเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 และลูตันทาวน์ก็เสมอกับลิเวอร์พูลไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 4 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 22 คะแนน ที่ 6 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 7 เป็นไบรตันมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 8 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นบอร์นมัธมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 19 เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ 4 คะแนน และที่ 20 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 4 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 11 ประตู ที่ 2 เป็นซองฮึนมินกับโมเมดซาลาห์ก็ยิงไปคนละ 8 ประตู และอันดับการแอสซิสต์ตอนนี้ที่ 1 เป็นเปโดเนโตที่แอสซิสต์ไป 7 ลูก ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 อาราเบสเอาชนะอาเมเรีย 1-0 บาเลนเซียเอาชนะกรานาดา 1-0 บียาร์เรอัลแพ้กับแอตเลติกบิลเบา 2-3 และเรอัลมาดริดก็เสมอกับราโยเบกาโนไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นคิโรนามีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 3 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 27 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 25 คะแนน และที่ 5 เป็นแอตเลติกบิลเบาก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเซลตาบีโกมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 19 เป็นกรานาดามีอยู่ 6 คะแนน และที่ 20 เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ 3 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นจูดเบลลิงแฮมยิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 เวโรนาแพ้กับมอนซาไป 1-3 กายาลีเอาชนะเจนัว 2-1 โรม่าเอาชนะเลเช่ 2-1 และฟิออเรนติน่าก็แพ้กับยูเวนตุสไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็นนาโปลีมีอยู่ 21 คะแนน และที่ 5 เป็นอาตาลันตาก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวโรนามีอยู่ 8 คะแนน ที่ 19 เป็นเอมโปลีมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 20 เป็นซาแลนิตาน่าก็มีอยู่ 4 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นลาตาโรมาร์ติเนสยิงไป 12 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 โวล์ฟสบวกเสมอกับแวร์เดอร์เบรเมนไป 2-2 และไฮเดนไฮม์ก็เอาชนะสตุตการ์ดไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 4 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 21 คะแนน และที่ 5 เป็นอาร์บีไลป์ซิกก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นยูนิโอนเบอร์ลินมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 17 เป็นไมน์05มีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็น FC โคโลนก็มีอยู่ 5 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 15 ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 โอลิมปิกลียงเสมอกับเมด1-1 ตูลูสแพ้กับเลออัพ1-2 นองแพ้กับแรง0-1 สตาร์บุกเสมอกับแกงมองฟุต0-0 โมนาโกเอาชนะแบลส2-0 และนิสก็เอาชนะแลนไป2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นนิสมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 2 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นโมนาโกมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นแรงมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 5 เป็นลิวมีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเมดมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นแกงมงฟุตมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็นโอลิมปิกลียงก็มีอยู่ 4 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 อูเทคเสมอกับทเวนเต้1-1 ไนเมเกนเสมอกับโวเลนดัม3-3 สโวเอาชนะฟอร์ทูน่าซิตทัส2-0 สปาร์ตักเรตเตอร์ดัมแพ้กับอันเมเล่1-2 และอาจักอัมสเตอร์ดัมก็เอาชนะฮิลาวินไป4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV ไอโอเฟนมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซอักมากมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นฟีนูดมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นทเวนเต้ก็มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโวเลนดัมมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 17 เป็นอูเทคมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 18 เป็นวิทเทคก็มีอยู่ 8 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นวันเจลิฟฟาริดิสยิงไป 14 ประตู ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 โมไลเลนเซ่เอาชนะวิตเตเลียกิมาไล1-0 คาซาปีอาแพ้กับวิเซล่า0-1 รีโออัพเอาชนะบาวิสตา2-0 และสปอร์ติ้งลิสบอนก็เอาชนะเอสเตล่าไป3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็น FC ปอร์โตมีอยู่ 22 คะแนน และที่ 4 เป็นสปอร์ติ้งบลากาก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเอสโตรินมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 17 เป็นชาเวตมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 18 เป็นอาโรกาก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นไซมอนเบนซ่ายิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 ซีวัสปอร์เสมอกับอาดานาเดมิสปอร์1-1 อิสตันบูลบาซาเซเฮียเสมอกับอันคาราคูคู3-3 คอนยาสปอร์เสมอกับคารากุมลุก1-1 และอันตันยาสปอร์ก็เอาชนะเบซิกตักไป3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 30 คะแนน ที่ 3 เป็นอาดานาเดมิสปอร์มีอยู่ 21 คะแนน ที่ 4 เป็นแท็บซันสปอร์มีอยู่ 19 คะแนน และที่ 5 เป็นเบซิกตักก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นกาซีอัมเตสมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นซัมซุงสปอร์มีอยู่ 5 คะแนน และที่ 20 เป็นอิสตันบูลสปอร์ก็มีอยู่ 5 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นมาโร อีคาร์ดีกับเอดินเชโกยิงไปคนละ 10 ประตู ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เซอร์เคิลบรูคแพ้กับอันเดอร์เลทไป 0-3 สตองดาร์ดลีแอสเสมอกับเมเชเลน 1-1 ยูนิยงแซงกิรุสเอาชนะคลับบรูซ 2-1 และชาเลลัวก็แพ้กับเกนไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นยูนิยงแซงกิรุสมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นอันเดอร์เลทมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 3 เป็นเกนมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นเซอร์เคิลบลุกก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นเมเชเลนมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 15 เป็นเวสเตอร์โลมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 16 เป็นคอไทยก็มีอยู่ 9 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเควินเดนกี้ยิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 อัลฮาเซมแพ้กับอัลเวดาไป 1-2 อัลทาวอนเสมอกับดามัก FC 0-0 และอัลอาลีก็เอาชนะอัลลียัดไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮิลานมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนัสเซอร์มีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลทาวอนมีอยู่ 25 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลอาลีก็มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลอักดุกมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลฮาเซมมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลราเอสก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยิงไป 12 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 นครปฐมยูไนเต็ดเสมอกับสุโขทัย FC 2-2 และราชบุรี FC ก็แพ้กับชลบุรี FC ไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 2 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 3 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 4 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มี 16 คะแนน ส่วนนครปฐมยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ 7 มี 12 คะแนน ราชบุรี FC อยู่ที่ 9 มี 11 คะแนน ชลบุรี FC อยู่ที่ 11 มี 10 คะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นสุโขทัย FC มีอยู่ 8 คะแนน ที่ 15 เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่ 7 คะแนน และที่ 16 เป็น PT ประจวบ FC ก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นฮามิลตันซัวเรสกับจองวุนกึนยิงไปคนละ 8 ประตู ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 สุพรรณบุรี FC แพ้กับลำปาง FC ไป 0-2 คัสตอมยูไนเต็ดแพ้กับนครศรียูไนเต็ด 1-2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะกระบี่ FC 4-0 และหนองบัวพิชยา FC ก็เสมอกับระยอง FC ไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นนครศรียูไนเต็ดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 2 ถึงที่ 6 อย่างเชียงใหม่ FC หนองบัวพิชยา FC อยุธยายูไนเต็ด สุพรรณบุรี FC และนครราชสีมามาสด้า FC ก็มีอยู่ทีมละ 21 คะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 17 เป็นคัสตอมยูไนเต็ดมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็นกระบี่ FC ก็มีอยู่ 2 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 นอริชเปิดบ้านแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 1-3 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์อยู่ที่ 10 มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนนอริชอยู่ที่ 17 ก็มีอยู่ 17 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 ฮันโนเวอร์เอาชนะไอน์ทรัคเบราน์ชไวค์ 2-0 คาร์ลสรูแพ้กับพาเดอร์บอร์น 0-3 และรอสต็อกก็เสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 2 เป็นฮัมบูร์กมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นฮันโนเวอร์มีอยู่ 21 คะแนน และที่ 4 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นคาร์ลสรูมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นออสนาบรุกมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 18 เป็นไอน์ทรัคเบราน์ชไวค์ก็มีอยู่ 5 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 เครโมเนเซ่เอาชนะสเปเซีย 3-0 ปาม่าเอาชนะซูติโลอันโต 2-0 และเลจิน่าก็เสมอกับเลโก้ไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปาม่ามีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นโมเดนามีอยู่ 22 คะแนน และที่ 4 เป็นคานตันเซโลก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นสเปเซียมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 19 เป็นตานาน่ามีอยู่ 6 คะแนน และที่ 20 เป็นเฟอร์รันพิซาโลก็มีอยู่ 6 คะแนน และผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 ราซินเดฟรอนเอาชนะอันดอร่า 1-0 อามอเรเปต้าแพ้กับอูเอสกา 0-1 กาตาเคนาแพ้กับเลกาเนส 0-3 อันกอนกอนเอาชนะลาซินซันตาเด 3-1 และเอเดนเซ่ก็เอาชนะปูกอตไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเลกาเนสมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นสปอร์ติ้งคีคอนมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 3 เป็นเออีบามีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นเลอันเบยาโดลิดก็มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นอูเอสกามีอยู่ 12 คะแนน ที่ 21 เป็นอามอเรเปต้ามีอยู่ 10 คะแนน และที่ 22 เป็นกาตาคิน่าก็มีอยู่ 6 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ